สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yada Tarot นะคะ วันนี้พี่ Yada ก็จะมาเปิดไพ่นะคะทำนายอ่านพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ คลิปก็จะอยู่ได้หรือว่าจะเกิดขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนะคะทุกคนกันเลยขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะคะ ให้สื่อสารกับพี่ไพ่ให้ใช่ให้ตรงกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ Yada แล้วก็เมนน่ารักน่ารักมาคุยกันนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์พี่ Yada จะมีการแจ้งประกาศผลนะคะว่า ใครจะได้ลิปสติกนะคะ ตรีมาตานะคะ ถ้าท่านผู้ชาย สุ่มได้ก็ไปให้แฟนก็ได้นะคะ เป็นลิปที่ปลุกเสกเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมทางวาจานะคะ เสริมโชคเสริมลาภเสริมทรัพย์นะคะ ทุกคน เรามาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไร ราชินีเหรียญค่ะทุกคนใบแรกใบแรกเป็นราชินีเหรียญเป็นราชินีผู้ มีความมั่นคงนะคะ ทางอารมณ์เป็นคนหนักแน่นนะคะ แล้วก็เป็นคนรวย เป็นเศรษฐี เป็นคนที่เย่อหยิ่งก็ได้นะคะ คือเป็นคนที่เพียบพร้อมค่ะ เพียบพร้อมด้วย รูปและทรัพย์นะคะ เป็นราชินีผู้สง่างามนะคะทุกคน ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าก็เป็นการ แข่งขัน เอ่อ เกิดการแข่งขันหรือเกิดความวุ่นวายนะคะ ในด้านการงานนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวหมายถึงว่าในสังคมของเพื่อนๆที่เพื่อนๆที่อยู่นะคะ มีอุปสรรคและปัญหาขึ้นรอบตัวเพื่อนๆนะคะ แต่เพื่อนๆนะคะจะสามารถ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับความขัดแย้งนี้นะคะ คือเพื่อนๆก็หลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงการเป็นคนกลาง การเป็นเขาเรียกอะไรคะ ถ้าเป็นนายหน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทุกคน ให้เพื่อนๆหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะปัญหาบางทีถ้าเรา ไม่ได้เข้าไปยุ่งไปเกี่ยวเราก็จะดีกับตัวเราเองมากกว่านะคะ บางทีมันเป็นเรื่องของเขาที่ไม่เกี่ยวกับเราเลย อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องยื่นมือเข้าไปนะคะ Ten of Pentacles สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่เศรษฐีนะคะทุกคน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ พลังงานเศรษฐีมาสองใบแล้วนะคะทุกคน <laughs> Ten of Pentacles ก็เป็นสิบเหรียญนะคะ เหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ เป็นความมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เศรษฐีค่ะ การได้รับเงินนะคะ จากการจากงานนะคะ เกิดความมั่นคงทางการเงินกับเพื่อนๆนะคะ The World ค่ะ The World ก็เป็นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ สุขสมหวังนะคะ เอ่อ เป็นไพ่ที่หมายถึงความหวังความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องปล่อยวางนะคะ ผ่อนคลายพลังงานนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ ให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับคือสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่แห่งความสุขสมบูรณ์และความพอดีพอใจในชีวิตนะคะ ไม่รวยที่สุด ไม่ดีที่สุดก็จะมีความสุขที่สุดนะคะ มีความรอบรู้นะคะ ในวิทยาการต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ ทุกคน เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ว้าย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 ขอโทษนะคะ ความเฉมเบอะนี่เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วนะคะ ทุกคน เพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ให้ชินกับพี่ยาดาด้วยนะคะ พี่ยาดาก็จะโบ๊ะโบ๊ะบะบะหน่อยนะคะทุกคน แปดไม้เท้าค่ะ การพุ่งทะยานนะคะ การพุ่งทะยานมา ถ้าเป็นรอการคอคอยการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็จะเป็นการได้รับข่าวอย่างรวดเร็วนะคะ หรือจะเป็นการงานก็จะพุ่งทะยานมาหาเพื่อนๆอย่างรวดเร็วนะคะ ความสำเร็จนี้ก็จะพุ่งมาหาเพื่อนๆอย่างรวดเร็วนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาหาเพื่อนๆอย่างเร็วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลย ใบต่อไปอะไรเอ่ย จัตติกนะคะ จัตติกก็เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ หมายถึงกฎหมายก็ได้นะคะ หรือว่าสิ่งอะไรที่ถูกต้องนะคะ ไพ่จัตติกขึ้นนี่คือจะเป็นความถูกต้องนะคะ ทุกคนทำอะไรก็จะเพื่อนๆอาจจะกำลังได้รับสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยในความไม่ชัดเจนก็กำลังจะชัดเจนนะคะ จะได้รับความยุติธรรมนะคะ จากสิ่งที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้รับความยุติธรรมในเหตุการณ์นั้นหรือเรื่องราวใดๆนะคะ แต่เพื่อนๆกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของเพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใบต่อไปจะบอกอะไร The Wheel of Fortune นะคะทุกคนเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ คลิปเมื่อคืนนี้ก็ขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยถึงเวลานะคะ ถึงคราวแล้วนะคะ ที่กงล้อแห่งโชคชะตาของเพื่อนๆ ได้หมุนมาถึงจุดที่ดีของเพื่อนๆนะคะ จิตจุดที่ดีของชีวิตเพื่อนๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ เร็วๆนี้นะคะถ้าหลังจากเจอคลิปแล้วก็จะประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ ทุกคนสิ่งต่างๆก็จะทยอยเกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อนๆนะคะ เรามาดูกันเลย King of Swords นะคะ ราชาดาบนะคะ ราชาถือดาบก็เป็นราชาผู้ มีความเชื่อมั่นนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะคะ เป็นตัวแทนของคนที่น่าเคารพยำเกรงนะคะ มีความเชื่อมั่นสูงนะคะ และสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้คนรอบข้างได้มีความยุติธรรมจริงใจนะคะ และไม่เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ มองอะไรเป็นจริงเป็นจัง รู้โลกและชีวิตทุกแง่ทุกมุมนะคะ ชอบใช้พระเดชมากกว่าพระคุณ เชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ดี กว่าเสมอนะคะ เป็นพลังงานที่มีความมั่นใจนะคะ มั่นคงในตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองตัดสินใจได้ไม่ผิดนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับนะคะ เพื่อนๆจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่เพื่อนๆได้ลงมือทำว่าจะสำเร็จแน่นอนนะคะทุกคน แปดดาบนะคะ ไพ่แปดดาบก็เป็นไพ่ที่ อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะคะ ที่ยังหาอาจหาทางออกยังไม่เจอนะคะ เพื่อนๆอาจจะ คิดกังวลอยู่นะคะ อาจจะมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บใจจากการกระทำของผู้อื่นนะคะ อาจมีเรื่องเสียเงินนะคะ เป็นดวงของคนที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้นนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังนะคะ ปัญหามีคน ที่ อาจจะคิดไม่ดีนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ เป็นการ อาจจะเป็นปัญหาที่มืดแปดด้านยังหาทางออกไม่เจอระวังเรื่องการฟ้องร้องคดีความนะคะ หรือถูกใส่ร้ายนะคะ มีไพ่แปดดาบนะคะ แต่พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มีทั้ง Justice มีทั้ง The Wheel of Fortune มีทั้ง King of Swords นะคะ ให้ พี่ยาดามองว่านะคะ เพื่อนๆนะให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ความเชื่อมั่นของเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆให้หลุดพ้นจากปัญหาแปดดาบเนี่ยค่ะ ให้เชื่อใจตัวเองนะคะ ผู้คนรอบข้างบางที คำพูดกับเราเขาพูดอย่างหนึ่ง แต่ว่าภายในจิตใจของคนเราเราก็ไม่รู้แน่นอนว่าเขาคิดอะไรกับเราอยู่นะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไว้ก่อนนะคะ ทุกคน ให้เชื่อว่าถึงเวลาที่ชีวิตของเพื่อนๆปีนี้นะคะ ตอนนี้กำลังจะพลิกฟื้นไปสู่ทิศทางที่ดีของชีวิตนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆยังไม่ได้รับความยุติธรรมก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ ให้ระวังคนใกล้ตัวคนรอบข้างนี้ก็ได้นะคะ เริ่ม The Moon นะคะ The Moon คือเป็นไพ่แห่งความ กังวลนะคะ อาจจะคิดกังวลวนเวียนอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าให้เชื่อมั่นค่ะ เพื่อนๆกำลังจะเจอความชัดเจน เพื่อนๆกำลังได้รับความยุติธรรมนะคะ ปัญหาความขัดแย้งของคู่อื่นให้เพื่อนๆหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วเพื่อนๆจะได้นั่งสวยๆเนี่ยค่ะ เหมือนราชินีเหรียญเนี่ยค่ะ ความมั่นคงในชีวิต ความสำเร็จ ความหวังนะคะ กำลังจะพุ่งตรงมาสู่ชีวิตเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆหลีกเลี่ยง คนใกล้ตัวที่อาจจะพูดใส่ร้ายอย่างเงี้ย พูดใส่ร้ายเพื่อนๆคะ บางทีพลังงานที่ทำให้ให้ เรารู้สึกไม่ดี ให้พลังงานเราดิ่งดาวอย่างเงี้ย เพื่อนๆหลีกเลี่ยงก็ดีนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะ ถ้าเขาพูดอะไรแล้วเราไม่รับเอาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้มาถึงเรานะคะ เราให้ปลดปล่อยนะคะ ให้ปล่อยวางนะคะ เนี่ย เหมือนไพ่ The World เนี่ยค่ะ อะไรที่เขาพูดมาถ้าไม่ดี ถ้าเราไม่รับมันก็ย้อนคืนกลับไปหาเขาละค่ะ The Magician เห็นไหมคะทุกคน ปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ ให้เชื่อมั่นกงล้อแห่งโชคชะตาก็มา สิ่ง ที่เพื่อนๆคาดหวังนะคะ สิบเหรียญเนี่ยนะคะ สิบเหรียญนี่ก็จะพาให้ชีวิตเพื่อนๆไปสู่ความมั่นคงนะคะ เร็วๆนี้นะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ พุ่งทะยานมาทั้งการเงินการงานนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ พลังงานของเพื่อนๆเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่น พลังงานแปดดาบจะทำอะไรไม่ได้นะคะ King of Swords นะคะ คนเราถ้ามีความเชื่อมั่นจะมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ดึงดูดได้ทุกสิ่งนะคะ ความเชื่อมั่นก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แม้กระทั่งคู่แท้อย่างนี้นะคะ การรักตัวเอง การ การรักตัวเองแล้วก็การอะไรนะคะ การเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นการแสดงตรงไปก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใบต่อไป อะไรเอ่ยนะคะ เราจะมาดูสำรับที่สองกัน อะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ สำรับที่สองนะคะ เราเปิดเพื่อยืนยันพลังงานนะคะ The Hierophant ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ จะมีเทวดาที่ปกปักรักษานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ วันพระอย่างวันนี้ก็สวดมนต์นะคะ ภาวนาทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็ภาวนาจิตนะคะ ให้นึกถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ไพ่ Hierophant ขึ้นมาบ่อยมากเลยนะคะ ในคลิปเป็นพลังงานที่ต่อเนื่องกันนะคะ โอ้แปดดาบ ห้าไม้เท้า ไพ่อุปสรรคของอ่าสำรับแรกนะคะ ทุกคนขึ้นมาในสำรับที่สองนะคะ ห้าดาบ แปด แปดดาบ เอ้ยไม่ใช่ ห้าไม้เท้าแล้วก็แปดดาบนะคะ เออ เป็นไพ่ที่ขึ้นมายืนยันพลังงานนะคะ ห้าดาบ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่ญดานี่ตื่นเต้นกับไพ่อะไรไพ่ห้าดาบ ห้าไม้เท้านะคะ เป็นการ ขัดแย้งนะคะ ในวงงาน หรือในสังคมรอบๆตัวของเพื่อนๆนะคะ แต่พูดถึงว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ไพ่ห้าดาบเนี่ย ให้เพื่อนๆระวังนะคะ ถ้าเขามีปัญหาขัดแย้งอะไรกันก็เพื่อนๆไม่ต้องไปเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนะคะ ช่วงนี้ให้เพื่อนๆหลีกเลี่ยงนะคะ สามถึงหก เดือนนะคะทุกคน แล้วก็มีไพ่แปดดาบขึ้นมานะคะ แปดดาบก็เป็นพลังงานที่ตรงกันสองสำรับนะคะทุกคน แปดดาบก็เป็นอย่างว่านะคะ เป็นปัญหาที่มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอนะคะ อาจจะถูกใส่ร้าย ถูกระวังเรื่องการฟ้องร้องมีคดีความหรือถูกใส่ร้ายนะคะ ทุกคน อุปสรรคนะคะ อาจจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บใจจากการกระทำของผู้อื่นนะคะ ให้เพื่อนๆระวังคนรอบๆตัวนะคะ พี่ญดาเชื่อว่านะคะ เป็นไพ่เตือนนะคะ ที่มีการขัดแย้งใน ในบริบทของการทำงานหรือว่าในสังคมของเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ยุ่งไม่เกี่ยวปัญหาแปดดาบนี่ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆลอง ดูนะคะว่า เรา หลีกเลี่ยงเหตุการณ์นี้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเลย เพราะว่ามีอยู่สองใบนะคะ ทุกคน สิ่งที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ ที่จะสื่อสารให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย The Fool ก็มานะคะทุกคน The Fool ก็คือความเป็นอิสระนะคะ อิสระทั้งการเงินการงานชีวิตนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ความเป็นอิสระเสรีนี้จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ อาจจะ อยากจะไปเที่ยวนะคะ เมษานี้มีแพลนจะไปเที่ยวไหนหรือเปล่านะคะ จะได้มีอิสระทางการท่องเที่ยวสมดังใจหมายก็ได้นะคะเพื่อนๆ คืนนี้สวดมนต์นะคะ สวดมนต์ภาวนานะคะ และก็อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะคะ พี่ดาเปิดไพ่มา คำว่าแล้วมีไพ่ไฮโรแฟนนี่ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ว้าว คิงเหรียญค่ะทุกคน รับแรกเป็นราชินีเหรียญ สำรับที่สองเป็นเหรียญนะคะทุกคน King of Pentacles นะคะ เป็นราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญก็เป็น energy ของคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็น คนรวยค่ะ <laughs> เป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้มีความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะทุกคน คิงเหรียญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ร่ำรวยนะจริงๆด้วยค่ะ เป็นเป็นคิงเหรียญเป็น energy ของผู้ร่ำรวยนะคะ เป็นมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยนะคะ จะมีเงินกินมีเงินเที่ยวสงกรานต์สบายใจนะคะทุกคน <laughs> เป็นสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังหรือปรารถนาอยู่หรือเปล่าคะ แล้วก็เป็นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีความเป็นอยู่ที่ดีฐานะมั่นคงประสบความสำเร็จนะคะ เรามาดูกันเลยใบต่อไปอะไรเอ่ย อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เที่ยวอยากทำอะไรก็ได้ทำมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ The Hangman การรอคอยนะคะ การรอคอยของเพื่อนๆกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ การรอคอยแห่งความมั่นคงการเงิน การงานที่ประสบความสำเร็จ รอคอยการเดินทางหรือเปล่าคะ จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวสงกรานต์อย่างพี่ยดาว่าแน่เลยนะคะ Chariot ขึ้นมานะคะ การเดินทางนะคะ เป็นอัศวิน Chariot ก็คือไพ่ที่หมายถึงอัศวินผู้พิชิตนะคะ เป็นอัศวินผู้ กล้าลุยนะคะ ไม่ได้เกรงกลัวกับอุปสรรคใดๆ เดินทางไกลนะคะ Two of Wands นะคะ Two of Wands ก็ หมายถึงทางไกลอยู่แล้วค่ะ เป็นการเดินทางไกลนะคะไพ่ Two of Wands นะคะ หรือว่าจะเป็น การงานนะคะที่ทำแล้วก็ต้องมีคู่ partner นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถึงจะสำเร็จเป็นอย่างดีหรือว่าได้การเดินทางไกลอย่างว่าก็ได้นะคะทุกคน ไพ่ Two of Wands นะคะ ห้าดาบ ห้าดาบนะคะทุกคน ไพ่ห้าดาบก็เป็นไพ่อุปสรรคปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เพื่อนๆนะคะ มีไพ่ห้าดาบขึ้นมานะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ หลีกเลี่ยงการเกิดปัญหานี้นะคะ ถ้าเป็นคนรักก็ให้แยกกัน อาจจะแยกกันอยู่ คนหนึ่งอยู่บ้านแม่ คนหนึ่งอยู่บ้านตัวเอง แยกกันอยู่สักพักหนึ่งก็จะดีขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเหมือนกันนะคะ คล้ายๆไพ่เนื้อหาของไพ่ออกมาสอดคล้องกันนะคะ กับไพ่ ห้าไม้เท้าแปดดาบนะคะ ทุกคน ว้าว เห็นไหมคะ หลังจากห้าดาบเมื่อเพื่อนๆหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาห้าดาบนี้แล้วเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จอย่างดี Six of Wands เป็นไพ่ Victory ค่ะ หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าคือไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จ รอคอยเพื่อนๆอยู่นะคะ ทุกคน ว้าว ใต้สำรับเป็นสามถ้วยค่ะ การเฉลิมฉลองนะคะ เพื่อนๆคะ ให้เพื่อนๆอลองปรับตามที่พี่ยาดาได้อ่านไพ่มานะคะ ชีวิตเพื่อนๆกำลังก้าวไปสู่ความมั่นคง ความสำเร็จสมหวังในชีวิตนะคะ เพื่อนๆใช้ energy ของเพื่อนๆเป็นคนที่มีความมั่นคง ในตัวเอง มั่นคงทางอารมณ์ และเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆยัง ไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่าเพื่อนๆก็กำลังจะได้รับแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังรอคอยอยู่ ให้เชื่อมั่นว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆอยู่นะคะ จะได้ส่งผลหรือว่าได้อำนวยพรให้เพื่อนๆได้เกิดปาฏิหาริย์นะคะ มีไพ่ The Magician นะคะ ได้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิทำจิตใจให้สงบปล่อยวางนะคะ แล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เข้ามาเร็วๆนี้ สามถึงหก เดือนนะคะ จะเกิดสิ่งที่ดีๆชีวิตเพื่อนๆมันงาน ถ้าดูใต้ พิจารณาว่านะคะ จะเป็นการ เดินทางไกล ที่เพื่อนๆกำลังมีแพลนจะเดินทางไกลก็จะสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็ใครที่รอคอยความสำเร็จด้านการเงินนะคะ ก็จะสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ปัญหาความขัดแย้งที่มีอยู่ในที่ทำงานหรือในสังคมที่เพื่อนๆอยู่นะคะ ก็ เพื่อนๆก็จะสามารถ หลีกเลี่ยงหรือว่า คลายปัญหานั้นลงได้นะคะ ชีวิตของเพื่อนๆกำลังจะก้าวไปสู่ความมีอิสระทางการเงินการงานนะคะทุกคน เพื่อนๆอาจจะได้พบเจอคู่ partner นะคะ ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ และก็ ไพ่สุดท้ายนะคะก็เป็นไพ่ Six of Swords แล้วก็ Three of Cups ก็เป็นความสำเร็จแล้วก็การได้เฉลิมฉลองค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็สรุปได้ดังนี้นะคะว่าเพื่อนๆกำลังจะ ได้รับความยุติธรรมนะคะ แล้วก็จะได้พบความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นอิสระในชีวิตนะคะ ด้วยความเมตตาจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆน้อมรับพลังงานด้วยนะคะ ทุกคนปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ยาดานะคะ และอย่าลืมเม้นต์มานะคะ เดี๋ยวพี่ยาดาจะแจกลิฟต์ในวันอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวจะสุ่มชื่อผู้โชคดีแล้วก็จะแจ้งแล้วก็ขอที่อยู่กับทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้สุขสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ